เฮ้ยเราลองไป
อ๋อเหรอ
reset แต้มให้มันเป็น
เฮ้ยไอ้อันนี้มีอะไรเอ่ยตรงเนี้ยมันมีอะไรเอ่ยตรงเนี้ย
น้อยๆดิ เดี๋ยวลอง reset แต้มให้มันสัก50ดิน่าจะจบเร็วน่าจะจบช้ากว่าเดิมมั้ง
อ่ะเรา น่าจบช้า
อ่ะเมื่อกี้100มันจบเร็วเกินไปว่ะ
อ่ะ
50พอแล้วโอ้โหลดเหลือ10เลยเหรออ่ะไป
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอะไรเอ่ยอ่ะอัน
เข้าไปสิมาอยู่ในโหมด Creative เหมือนเดิม Creative น่าจะสนุกสุดแล้วมั้ง
น่าจะดีแต่ free play มันก็กวนตีนดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากได้
เฮ้ยมีกล่องด้วยว่ะ
อ้าวแล้วไปหยิบอะไรมานะ ต้องมีการอยากได้ของ เอ้ยน้ำฟัง
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไม่ได้
ขอเหยียบหัวหน่อยเฮ้ยจ้ะ
โอ้ยอ้าวมีคน
เฮ้ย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 ยังอยู่เอ้ยไก่ไม่บินวะโดดเก็บดิ แล้วไงต่อเฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยตึงตึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดเฉยอะ
เฮ้ย
โคตรโกงอะได้อะไรอะ
อ๋
ได้ดันใหม่
โอ้
อ
เหรอ
ขึ้นอย่างช้า
ได้ด้านใหม่ได้ด้านใหม่ได้ด้านใหม่
เออดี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 
เยเคโอเค เมื่อกี้ละครหลังข่าวชัด
ทำไมครับ
มา
ๆโดดโดดแล้วไต่ตึกขึ้นไป
<laughs>
นี่เราแผนสูง
ไม่เป็นไรรอบหน้าทำลายทิ้งแล้วNaKaMa
เฮ้ยทำไมมันคนแบบนี้วะ ไม่ต้องทำลายหรอก NaKaMa
อีกแล้ว
ผ่านแล้ว ว้าวคนแรกเว้ยเดี๋ยวธนูนั้นของใครอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> ดูมันติด
เดี๋ยว
<laughs>
ของใครเฮียรับผิดชอบมา อ่ะ <laughs> ทำไรจะคอมโบกันเหรอธนูกับแบ็คโฮอ่ะ <laughs> หมดเวลาแล้วยังทันอยู่
เฮ้ย
เราลง
โอ้ยเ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 อ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยละครหลังข่าวแบบ
<laughs> ฝรั่งข้าวคืออะไรวะงง
มันชอบเวอร์เกินไป
อ๋อเฮ้ยไปเก็บกล่องข้างซ้ายยังไม่ได้เก็บเลย
เฮ้ยเราต้องทำทางขึ้นไปเว้ยอย่าเพิ่งชนะดิรอบหน้า
นี่มันเก็บได้อยู่ ดูความสามารถของไก่
บินดิบิน
เฮ้ยชุบ
อะไร
แว่ อ้าวล่วงว่ะชิบหาย
ลาก่อนแล้วจะไปยังไงวะแล้วดักตัวเองชัดๆอะ
หมอบได้ป่ะหมอบแล้วเดิน
มันหมอบได้ไหมหมอบไปได้ไหม
เฮ้
<laughs>
ตายไปซะลาก่อย
เออ
ดักตัวเองเฮ้ยมันมีคนเนียนวับเฮ้ยไปดักนะวะ
<laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยเอากล่องเฮ้ยอะไรเอาหน้าที่ทำเอากล่องก่อน
แต่มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะ
เอากล่องก่อนเอากล่อง
เอ้ยตกเว้ย
ไปไงอะ
เอากล่อง
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยอ้าวNaKaMaผิดทางเราต้องทางนี้ อู้อู้อู้
บวยมาแล้วเว้ย
เนี่ยได้กล่องแล้ว
บวยบวย
เฮ้ยมางั้นมันไม่ผ่านนะต้องผ่านแบบแคทบอยเป็นไงล่ะ
บวย <laughs> ตายพร้อมกับไก่นะ เฮ้ยรอบนี้
โคตรเฟล
แคทบอยมาว่ะ
เข้ามาแบ็คโฮอ่ะ เฮ้ยมันยิงผ่านวาร์ปได้เหรอวะเฮ้ย
เข้าก่อนแล้วคนแรก
เดี๋ยวอย่างแรกหนีก่อน
เอาใครบักแบ็คโฮนี่เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ได้ดูเอ้ยมันยิงผ่านวาร์ปว่ะหรือมันทะลุวะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ย
บวยทำไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้จะไปยังไงวะเนี่ย
บวยทำไรบวย
มันยิงผ่านวาร์ป
เอาตาย
เอ้าโดนดูด
ดูแกะดูแกะทำไรอ่ะ
ยังไงวะ
กลัวหัวหด ตัวเองไปไม่ได้
โอ้ย
สร้างค่าตัวเองก็ชัด อ๋อจะไปไง
ไอ้เชี่ย
นี่ไง นี่เป็นอะไรกับหน้าไม้วะเฮ้ย
ฟินฟิน
ปิดทางเขาซะหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบ
อุ้ย
บา
ยังว่ะยัง อยู่บอกเลยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยยัง อยู่
อะไร
ยังอยู่บวยรีบเหรอ
โอ้ยเอ้าแล้วมันจะลงยังไงวะดูบังทางออกเข้ากันเด็
เอาตายชิบหาย ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
ดูบังทางเข้ามันเหรอ ว่าดูเห็นกรงเหล็กตรงทางเข้าชนะปะล่ะดูดิ
ไข่กันวะโคตรแย่
อย่าให้รู้นะว่าใครกัน ใครระเบิดวะแย่วะ
คนผ่านไม่ได้ต้องระเบิดทิ้งก่อน วางไม่เป็นอีกเอ้ย อันเดียวไง
เอาวางได้อันเดียว
มันต้องทางยาว
เฮ้ยเฮ้ยใครมาสร้างไว้โอ้โห thank you
นานแล้ว
thank you หลาย
ไหนเรา
จะไปไงต่อวะบวยทำไรอ่ะบวย
กระโดดขึ้นกันยังไง กระโดดขึ้นกันยังไงวะ
เอาล่วง นี่มันแกะไต่กำแพงดู
อะไรวะเนี่ยธนูดูมันเด็
เออ
ช่วยด้วย
อภิมหาธนูแล้วแกะนี่ทำอะไรคืออะไรอ่ะคืออะไร
ช่วยด้วยโว้ย
สุดท้ายก็ต้องเหนื่อยและยอมไปเอง
ดูธนูดิ
ยืนทำไรอ่ะไปดิ
ปิ้ว
เฮ้ย
ปิ้ว วัดใจไปเลย
เอาใจเลยไง
เอ้าลืมว่ะลืมว่ามัน
โดนดูด เอ้ามา
มี teleport เอ้ยมีหลุมดำเอ้า
อุ้ยเชี่ย
หัวแตก
ไอ้นั่นมันอะไรวะเนี่ย
อะไร ไหน ไอ้น้ำพุเนี่ยคืออะไรวะ
ก็มันยืนบนน้ำพุได้นี่
น่าจะพุ่งขึ้นสูงมั้ง
เอ้าชิบหายอุ้ยยังอยู่
ไง
เนี่ยบอยดูวิธีขึ้นเห็นว่าโอ้โธ่ เฮ้ย
อ๋อ เอาเชี่ยเอ้ยตกอีกแล้ว
แล้วไปไหนอะ เฮ้ย ใครเอ้า
ดูตรงประตูวาร์ปดิโคตรอันตรายดูดิ
แล้วไปไงวะน่ะ
เออ ตูวาร์ปนี่
เอ้า
อ้าวทำไมวาร์ปกลับมาอ๋อเข้าประตูวาร์ป
ก็บันเผลอเข้าก็ดูไปดูไปนะ
แล้วใครมาสร้างไว้
ผมนี่แหละเนียนไว้
สร้างเองเข้า
โอ้ บาย
เฮ้ย
มันลงมันไปไม่ได้นะ
เราเหลือ
ดูดิ
ผู้อยู่รอดเดี๋ยวดูวิธีชนะไปไงวะโดดลงไปเลยเหรอ
โดดลงตรงกลางให้ได้ ด
นี
เ
เอ๊
่โอ้โห เขาเรียกว่าสุดยอด
แคลคูเลตว่ะ
โอ้โหแต้มได้แค่นี้นะชิบหายเอ้าเหลือ3 turn สุดท้ายเหรอ
ดูดิ
ไปซะ
วางใหม่
ไปซะเถอะ
แล้ว
เฮ้ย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 โหจะโกงความตายอ่ะ
เอ้ย
ไอ้แก่นี่มันขี้ป๊อตแบบไม่ไปไหนเลย
ตกอีกแล้วเนี่ยดูดิ
เฮ้ยมันคือแผนเราว้ายไม่ทันแล้ว
ดูแก่ดิ เอาไปเอาไปเอาฮึบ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 เอาไปฮึบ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 เอ้ย
เราปล่อย สบายใจ แล้วก็ขึ้นมาทำไม
เชี่ยไม่เคยผ่านเลยอ่ะ
ยอมเหนื่อยขึ้นมาทำไม
ที่กระโดดมาแค่เพื่อ
ไม่เคยผ่านเลยวะ
ไอ้แล้วนั่นอะไรวะน่ะ
เฮ้ยใครมาสร้างอะไรเนี่ย มันไปไม่โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเรามีวิธีไป
โอ้
ไปไม่ได้
หัวแตก โอ้ย
แกะ
โอ้ยเอ้ยมันโดนยิงเรื่อยๆด้วยว่ะทุเรศว่ะ นี่ไงหัวแตกมันไปไม่ได้เนี่ยใครมาสร้างขวางไว้ชิบหาย
เฮ้ยโกงความตาย
โกงได้ที่ไหนล่ะ นี่ไง ตาสุดท้ายเย็ดแค่ไม่ได้หรอก
ลาเทิร์น เฮ้ย
อ้าวบอยสร้างอะไรวะอ๋อยัง แคทบอยมันขังอะดูไม่ยอมให้ไปเว้ยดูมันทำ แม่งอยากชนะจัด ได้
เฮ้ยเรามีแผนที่วางไว้ตั้งแต่3 turn ก่อนจบ3 turn แล้ว
เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
เอ้ยล่วง
นี่ไงแผนที่วางไว้ก่อน3 turn
เออวาร์ปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าวาร์ปไปเข้าวาร์ปไปอ้าวไม่เชื่ออีก
ไม่เข้าเว้ย
อ้าวดูเห็นวาร์ปปะเราทำอะไรไว้
นี่ ไม่ต้อง warp เวิร์บบอกโดดเข้าธรรมดา
เอาเรื่องว่ะ
เอาเชี่ย
แล้วลงไปทำอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือยังไม่เคยผ่านจากตึกเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตึกนี้ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เสมอ
อ้าว
อ้าว sudden death
ไซเดส
เอส
sudden death มา sudden death ไปแล้วเว้ย
โอ้ ไม่ทัน
sudden death ป่ะ แล้วใครเอากำแพงมาขวางข้างหลังให้วะ report พีท
เฮ้ยได้ด่านเพิ่ม
เลิกเลิกเลิก
เราไปเอาด่านเพิ่ม
โอ้ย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 เอ้ยเอาใครบักแบ็คโฮนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย